กับอยากกินแยกไม่ออกส่วนมากจะแค่อยาก หลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเราหิวหรือเราอยากบางคนเนี่ยหิวดึกๆนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันอยากหรือมันหิวนะคะเผื่อใครยังไม่รู้จักกันนะคะเราชื่อออสการ์ค่ะสอนลดหุ่นด้วย ไอ เอฟ นะคะใครที่อยากลดหุ่นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย ไอ เอฟ นะอย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง lifegolean ไว้ค่ะใครที่มาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะเขามีปุ่มอะไรให้กดกดไปให้หมดเลยนะคะวิธีการแยกนะว่าเราหิวหรืออยากนะมันแยกง่ายมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เราต้องการจะกินน่ะมันคืออะไรสมมติทำ ไอ เอฟ นะสมมติกินครบสองมื้อละสักสองทุ่มรู้สึกท้องร้องจ๊อกๆนะคะรู้สึกว่าอยากกินพิซซ่า อันนี้อยากค่ะไม่ได้หิว ต้องขึ้นอยู่กับของที่คุณอยากจะกิน ถ้าคุณอยากกินอะไรที่ <laughs> มันอร่อยแล้วไม่ดีต่อสุขภาพตีไปเลยค่ะว่าอยาก แต่ถ้าสมมติว่าคุณนั่งอยู่สองทุ่มครึ่ง โอ้อยากกินอกไก่นึ่งบรอกโคลีลวก แล้วท้องร้องจอกจอก โอ้แล้วก็มองย้อนไปแต่ละวันนี้ฉันกินอาหารน้อยทั้งวันเพราะว่างานยุ่งมาก อ่ะอันนี้หิว เนี่ยค่ะแยกง่ายๆแค่นี้เองแต่ถ้าสมมติคุณนั่งอยู่แล้วอุ๊ยตายแล้วอยากกินมันฝรั่งทอดอยากกินน้ำผลไม้อันนี้อยาก อันดับแรกเนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่าอาหารที่เรากินมาก่อนหน้านี้ทั้งวันเนี่ยเรากินสารอาหารถึงไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรากินสารอาหารไม่ถึงนะคะสมมติว่าเราขาดโปรตีนขาดคาร์โบไฮเดรตขาดไขมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าหิวก็ได้แต่ใดๆเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำด้วยถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายแล้วกินอาหารไม่พอมันก็จะรู้สึกหิวได้แต่ถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารมาพอแล้วเต็มแม็กแล้วแต่เราออกกำลังกายเพิ่มและเราลืมเพิ่มสารอาหารในหมวดโปรตีนเข้าไปเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้รู้สึกหิวได้หลังจากออกกำลังกายลองลองเช็คตัวเองดูถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าอยากกินอะไรไม่รู้หลังที่เราไปเจอสิ่งที่ทำให้อารมณ์เราขุ่นมัวหรือตกกระจายหรือทำให้เรารู้สึกเครียดนะอ้าวอันนี้อยากนะคะไม่ใช่หิว แต่ถ้าสมมุติว่าหลังจากออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านไม่ว่าจะเป็น cardio โซนสอง High Intensity Interval Training หรือเล่น Circuit Training มาหรือว่า Body Weight มาหนักๆเนี่ยนะคะ Weight Training มาหนักๆอย่างเงี้ยอ่าถ้าสมมติว่าโอ้รู้สึกอยากกินเลยไม่รู้อันนั้นแหละหิว โคอร์ติซอลพุ่งหลังออกกำลังกายมันทำให้หิวโคอร์ติซอลออกมาเหมือนกันไม่ว่าจะเครียดหรือหลังออกกำลังกายเพียงแต่ว่า <laughs> มันจะเป็นคนละความรู้สึกแปลกไหมล่ะร่างกายเราเนี่ย <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่าคุณกินอาหารมาเต็มที่แล้วทั้งวันกินมาดีแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะนั่งดูทีวีไถโทรศัพท์ดูฟีดนั่นฟีดนี้แล้วอยู่ดีๆไปเห็นฝอยทองเออไปเห็นเปี๊ยะยักษ์ฝอยทองรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้แล้วฉันอยากกินมากหรือไปเจอขนมปังไส้เปียกปูนไม่ไหวแล้วเออเจอขนมต่างๆนานาไม่ไหวแล้วฉันต้องออกไปร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้หรือว่ากดแอปสั่งเดี๋ยวนี้ อ่ะอันนั้นคืออยากค่ะ <laughs> อันนั้นไม่ได้หิวนะ เกิดการกระตุ้นนะคะทางตา นะคะ ทางหู ตาเห็นรูปนะ หูได้ยิน เสียงนะคะนั่นคือทำให้อยากค่ะ หรือว่าถ้าเกิดคุณเดินผ่านหน้าร้านต่างๆนะ สมมติว่าเออคุณก็กินอาหารมาอิ่มแล้ว เดินผ่านร้านขนมปังปิ้งไส้สังขยา กลิ่นเนยมันหอมฉุยจังเลยอ๋ออย่างเงี้ย แวะสักสองแผ่นละกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นคืออยากค่ะไม่ใช่หิวเพราะโดนกระตุ้นด้วย กลิ่น แล้วพอไปเห็นหน้าตาของขนมก็โอ้ my gosh น่ากินจังเลยอ่ะอย่างนั้นคืออยากค่ะไม่หิวคร่าวๆประมาณนี้ค่ะก็คร่าวๆนะคะประมาณนี้เวลามีน้อยค่ะ ก็ฝากกดใจกดแชร์กดบันทึกเป็นรายการโปรดด้วยใครที่สนใจอยากมาเป็นลูกเทรนกับออสการ์นะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะทุกโปรแกรมนะคะเน้นให้ห่างหวานได้ง่ายขึ้นสร้างวินัยในการกินแบบไม่ยากนะคะแล้วก็ ลูกเทรนต้องทำอาหารกินเองนะเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของคนที่ลดหุ่นได้เอาแบบลดให้บางนะไม่ได้สร้างให้ตัวหนานะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำอาหารกินเองทั้งนั้นคอร์สเนี่ยมันเอาไว้ใช้ได้ทั้งสองวัตถุประสงค์เลยไม่ว่าจะใช้ลดน้ำหนักหรือว่ารักษาระดับน้ำหนักไม่ให้มันกลับมาอ้วนขึ้นถ้าเกิดคอร์สหลักพันเองนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะอยากมาเป็นลูกเทรนกับออสการ์นะคะก็บ้านสีเขียวค่ะ at lifegolean นะฮัลโหลโกเกมาได้เลยนะคะ